สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเคเบิลแกลนนะครับสำหรับสายไฟ เป็นระบบกันน้ำนะครับ ของเราจะมีสีขาวกับสีดำนะฮะเคเบิลแกลนมีตั้งแต่ เบอร์ 7 จนถึงเบอร์ 48 ก็คือเป็น PG 11 PG 13.5 PG 16 แล้วก็เบอร์ 19 21 25 29 แล้วก็ 36 42 แล้วก็ 48 นะครับ ใช้สำหรับสายไฟนะครับ มันเป็นเคเบิลแกนที่ใส่กับสายไฟ เป็นระบบกันน้ำนะฮะ เข้ากับตู้ control ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายอินเทอร์เน็ต หรือว่าสาย RG6 หรือว่าสาย VCT นะฮะ เป็นสายกันน้ำ จะมีสีขาวกับสีดำนะฮะ ข้างในจะประกอบไปด้วยลูกยางแบบนี้นะครับ แล้วก็มี เกลียวข้างในแล้วเกลียวข้างนอก แล้วก็มี O-ring ให้นะครับสำหรับกันน้ำ อย่างดีเลยนะฮะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทุกรุ่นจะมี O-ring ให้นะครับ แล้วก็มีลูกยางให้เพื่อเป็นระบบกันน้ำ O-ring ทุกตัวนะครับ มี O-ring แถมให้ทุกตัวนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ